ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ยินชัดไหมคะ
ครับ
เหมือนเหมือนจะเสียงย้อนด้วยนะเนี่ย วันนี้แอดเสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเจ็บคอเซียนพูดดังๆได้เลยนะคะ วันนี้ตาม
อ๋อ ครับ
ค่ะอากาศเปลี่ยนค่ะเซียนหนาว <laughs> หมอกลงเยอะก็เลยเจ็บคอนิดหน่อย พยายามตอนนี้กำลังี
ก็ท่นี่ร้อนหมดที่นี่ไม่หนาวเลย
อ๋อทาง ไอ้บ้านนอกเราตอนนี้หมอกลงเยอะค่ะเจนตอนเช้าลงเยอะมาก โอเค วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะคะตามสูตรหวยรายวันฝากเป็นช่องเรา งวดนี้จะเป็นสูตรลาวรวมฮานอยนะเซียนนะของงวดวันพุธที่สิบนะคะ
ครับ
หลังจากสูตรลาวฮานอยของเซียนสมุทรเรางวดวันจันทร์ก็เข้ารัวๆเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ
คนไหนที่ได้โชคได้หมานไปแล้วงวดนี้ลุ้นแนวทางกับเซียนใหม่นะเซียนเนาะสำหรับสูตรลาว ฮานอยงวดวันพุธที่สิบก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ โอเค
วิ่งหนึ่งสามแปด
วิ่ง หนึ่ง สามแล้วก็แปดนะคะเซียน
ครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
จับคู่ก็มี สามแปด
จับคู่มีสามแปดค่ะเซียน
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สี่แปด
สี่แปดค่ะ
เก้า
สี่เก้าค่ะ
แล้วก็มีหกศูนย์
หกศูนย์ค่ะเซียน
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
ครับ
หกชุดหกหางเหมือนเดิมนะคะเซียน แล้วก็เลขสามตัวค่ะ
ครับ สามตัวมีศูนย์สามแปด
ค่ะศูนย์สามแปดค่ะเซียน
แล้วก็หนึ่งสามแปด
หนึ่งสาม แปดค่ะ
แล้วก็ หนึ่งสี่เก้า
หนึ่ง สี่เก้าค่ะเซียน
ครับ
อืมค่ะ เซียนคะวันนี้ เลขสามตัวเลขหลักได้แยกไหมวันนี้หลักร้อยของเซียนปังนะคะวันนี้
ครับ
ค่ะหลักร้อยแยกให้เซียนหรือไหม หรือว่าไม่แยก
เอ่อ
วันนี้ที่เซียนแยกมาปังเนาะคะเซียน เข้าเต็มๆเลยนะนอยวีก็บอก
อ่า
หลักร้อยหกก็มาหกเต็มๆเลย
อ่า
แต่ว่าถ้าถ้าสูตรรวมเป็น
ครับ
ลาวฮานอยเซียนจัดจัดคัดให้น้อยๆนะเซียนเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนขึ้นนี้ให้เป็นช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียน งวดนี้สูตรเซียนสมุทรเลขสองตัวจัดให้หกชุดหกหางเหมือนเดิมเลขวิ่งมีหนึ่งมีสามมีแปดแล้วก็จับคู่หกชุดหกหางมีสามแปด สามเก้าสี่แปด สี่เก้า หกศูนย์แล้วก็หกเก้าถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
ก็เลขสามตัวสามชุดสามหางคือศูนย์สามแปดหนึ่งสามแปดแล้วก็หนึ่งสี่เก้าถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะรู้สึกว่าหลักร้อยของเซียนก็มีแค่สองตัวนะเซียนเนาะมีศูนย์กับหนึ่งนะเซียนอ่าเซียนสมุดคัดให้แล้วนะคะสำหรับเลขหลักนะคะ
ใช่ ครับ
อ่าทีนี้ก็เน้นให้เป็นช่องเราหน่อยค่ะเซียน
เน้นสามแปด
ค่ะเน้นไปที่สามแปดค่ะเซียน
สามเก้า
แล้วก็สามเก้าค่ะ
แล้วก็สี่เก้า
แล้วก็สี่เก้าค่ะเซียน
ครับ
เน้นแค่สามชุดสามหางนะคะ อ่าทีนี้สามตัวเน้นตัวไหนคะ
ครับ สามตัวเน้นศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปดค่ะเซียน
ครับ หนึ่งสามแปด
ค่ะ หนึ่งสามแปด งวดนี้รู้สึกว่าเซียนสมุทรจะ เน้นไปที่สามแปดเยอะกว่าเพื่อนถูกต้องไหมคะเซียน
ใช่ใช่ใช่
เลขสามตัวเซียนฟันให้สองชุดสองหางเลยเลขท้าย สามแปดอ่างวดนี้มีเลขพิเศษไหมคะเซียน
มีครับ
ค่ะแล้วให้แฟนช่องเราฟังหน่อยค่ะเซียนฟันดีแล้วคะวันนี้
ใช่วันนี้วันโกนก็เลยฝันดี
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเซียน
วันนี้ไม่ นอน เมื่อเช้าก็ ซื้อผลไม้ผลไม้น้ำแดงน้ำส้มมาไว้ที่ห้องก็
ค่ะ
เลย นอนก็เลยฝันดีแล้วก็มีคนมาบอกตัวเลข สามตัวตรงๆอ่ะ
ค่ะโอ้ เห็นตัวไหมคะเซียนวันนี้ คนที่บอก
ใช่เห็น มันเป็น มาบอกสามตัวตรงๆเป็นเป็นผู้ชายบอก
ค่ะ
ผู้ชาย อายุสักห้าสิบนั่นแหละ
อ๋อค่ะวัยกลางคนนะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะ
มาบอก หกสี่สอง
อืม ค่ะ ตัวนี้เซียนจะเอาเป็นเลขพิเศษของรายวันไปก่อนใช่ไหมคะเซียน
เอ่อเอ่อลงรายวันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายหวยรัฐบาลไทยเราก็มาเน้นย้ำอีกทีนะเซียนเนาะ เพราะเผื่อวันพระใหญ่เซียนสมุทรจะฝันอีกนะคะ
ได้
งวดนี้คือเลขพิเศษคือหกสี่สองนะเซียน
ใช่
แล้วในฝันเขาบอกว่ายังไงมั้งคะเซียน
ก็ บอกว่า เอาไปเอามันบอกว่าไปซื้อเอา หกสี่สองแต่ว่า
อ๋อค่ะ
หลักร้อยมันอ่ะมันบ่ค่อย บ่ค่อยชัดปานใดแต่ว่าสี่ซองเนี่ยชัดมาก
อ๋อค่ะ อ๋อเลขสามตัวมีเลขหกอ่ะไม่ค่อยชัดเจนถูกไหมคะแต่ว่าสี่สองคือเด่นเลยนะเซียนนะ
ใช่
ค่ะ
จะเป็นห้าสี่ซองหรือหกสี่ซองนี่แหละ
ค่ะ
มันเป็นแต่ว่าสี่ซองมันอะชัดมาก
ค่ะ อืม เมื่อเมื่อเช้าที่เซียนสมุทรไหว้ไหว้ขอเจ้าที่เนาะเซียนเนาะ เซียนสมุทรก็ฝันดีเผื่อส่วนมากเดี๋ยวนี้เซียนเซียนสมุทรเวลาฝันก็จะมาเที่ยวรายวันก่อนเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะให้แฟนช่องเราพิจารณาดูแล้วกันในงวดนี้สำหรับเลขหกสี่สองเซียนสมุทรไม่ได้ตัดออกให้ถ้าคนไหนที่ชอบเลขกับเซียนก็ตัดเล่นได้เลยนะเซียนเนาะก็จะมีหกสี่แล้วก็
ตัดออกอันนั้นให้หน่อยตัดสี่ซองซองสี่
ค่ะ ค่ะ
วงกลมให้ที่ซองสี่สี่ซองเพราะว่า
ค่ะ
เอฟ ซี เขาจะจัดตัวนี้หนักกว่าเพื่อน
ค่ะแอดวงกลมแล้วก็ดอกจันไปที่หกสี่สองนะคะเซียน
ใช่ใช่
ค่ะ เลขสองตัวตัดให้แฟนช่องเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตัดเลยสี่ซองซองสี่นั่นแหละ
เออ สี่สอง สี่สองแล้วก็กลับเลยเป็นสองสี่นะเซียนเนาะ
ใช่
ค่ะ ถ้าคนไหนที่ชอบเลขหกสี่แล้วก็เลขหกสองก็พิจารณาเอาเพราะว่างวดที่ผ่านมาที่เซียนสมุทรฝันว่ามีคนเอาตังค์ให้หกสิบบาทเลขก็มาน้อยก่อนนะคะเซียนงวดที่ผ่านมานะ
ใช่ใช่
ค่ะงวดนี้เผื่อจะเป็นแนวทางหวยรายวันให้แฟนช่องเราได้มีโชคมีลาภก่อนนะเซียนเนาะ งวดนี้ก็พิจารณาได้เลยเลขเซียนสมุทรเวลาฝันมักจะมาเที่ยวรายวันก่อนนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
งวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราเข้ารัวแตกรัวยกช่องทั้งนอยทั้งลาวกับเซียนท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราเหมือนเดิมกับเซียนในงวดนี้
ครับขอ เอฟ ซี ของช่องแพรพารวยโชคโชคมันมันเฮงเฮปังปังนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงขอให้เลขเซียนสมุทรเราแตกรัวเข้ารัวๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมกะคงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนสมุทรสาคร จัดให้ฟันให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่านะผู้ชมเลขสูตรคำนวณของเพิ่นเพิ่นก็จัดให้เน้นๆหกชุดหกหางและงวดนี้มีเลขพิเศษนำนะคุณผู้ชมตัดเลขพิเศษออกมาให้ เซียนให้กลับไว้นำนะคะ เป็นแปดชุดแปดหางสำหรับเลขสองตัวนะคะที่เซียนคัดให้งวดนี้ มีสามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า หกศูนย์แล้วก็หกเก้านะคะเซียนสมุทรเน้นให้จัดให้แค่สามชุดสามหางคือสามแปด สามเก้าแล้วก็สี่เก้าน้องชมสำหรับเลขพิเศษงวดนี้นะคะ เซียนสมุทรมักหลายกว่าหมู่เนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะดอกจันไปเลยนะคะคือ สองสี่สี่สองตัวนี้นะคะ ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนเฮาเนาะค่ะจัดได้เลยนะคะคุณผู้ชมเลขความฝันของเซียนสมุทรเพิ่นฝันขึ้น มือวันพระนี่นะคะคุณผู้ชม เพื่อจะแมนเพื่อจะมาเที่ยวต่างประเทศให้แฟนช่องเฮาได้มีโชคมีชัยก่อนนะคะคือหกสี่สองนะคะคุณผู้ชมเซียนตัดออกมาให้เลขท้ายเซียนบอกว่าเห็นชัดเจนนะคะ พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขหกสี่กับหกสองผู้ใดที่มักอะ จัดเล่นได้เลยนะคะเลขสามตัวงวดนี้เซียนคัดให้สามจุดสามหางคือศูนย์สามแปด หนึ่งสามแปดแล้วก็หนึ่งสี่เก้านะคะเซียนสมุทรฟันให้สองจุดสองหางขึ้นศูนย์สามแปดกับหนึ่งสามแปดหนึ่งนี่นะครับชมนี่คือสูตรรายวันนะคะ ลาว ฮานอยงวดวันพุธที่สิบมกราคมหกเจ็ดของเซียนสมุทรสาครผู้ใดที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮา ได้โชคได้ชัยโชคมันมันเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ